สวัสดีครับและนี่อยู่กับผม Agent-TCapoo ตอนนี้เราอยู่ในเกม Resident Evil 7 นะครับผม เย้ หลังจากเรารู้ความจริงทั้งหมดว่าที่เกิดขึ้นนี้เป็นไวรัสโมที่เกิดจากอีเด็กเวรชื่อ Eveline นะฮะ โอเค แล้วเราก็จะไปลุยกันต่อนะครับ โอเค ก่อนจะลุยเช็คของให้แน่ใจว่าเราพร้อมนะ โอเค น่าจะพร้อมแหละ โอเค เรา ยังไม่ต้องใช้มีดตอนนี้ฉะนั้นนั่นแหละ ปืนกับกระสุนเราใช้ให้หมดให้มันหมดกัน โอเค ไป ลุยกัน เอ๊ะ กระสุน ปืนพกแบบนี้ enhance <laughs> เราเริ่มมีกระสุนแรงๆเพิ่มนะฮะ โอเค ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี โอเค ข้างหน้านี้น่าจะมีปะทะกันหรือเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คซ้ายขวาดูแล้วไม่โดนอะไรทำร้ายนะ โอเค ไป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  ตรงนี้ โอ้ มี chemical fluid โอเค สมได้ไหม ยังไม่ได้ โอเค ไป ไปเลยก็ไปทางนี้แหละ let's go โอเค ประตูตรงนี้ไปต่อเนาะ โอ้โห ข้างหน้ามีน้ำ โอเค น่าจะโดนโจมตีในเร็วๆนี้แหละ โอ้โห เสียงร้องเพลง Eveline แน่ๆ เป็นเพลงที่น่าจะเป็นเพลงตั้งแต่ intro แรกๆเลย <laughs> โอเค โอเค มีแมกนัมมาพอดีกระสุนของดี โอเค เตรียมกระสุนให้พร้อม โอเคครับ เรายังไม่จบ เงียบหายไปแล้ว อุ๊ย เด็กเวรโผล่มาอย่างนี้ เอามาสั่งกูตายอย่างนี้เลย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว โอ้โห เวรเลย โอ้ย มันจะเอากูตาย โอ้เดี๋ยว เผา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  ไม่รู้คุ้มไหมโอเค โอ้โห โอ้โห โอเค โอเค ยิงสกัดก่อน ยิงสกัด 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 แล้วก็ โอเค กลับไปเผามัน โอ้ย โอ้โห โอเค ตายนะ ตายหมดไหม ไม่มีใครตามมานะ โอเค ไป ต่อ อุ้ย เกือบไปแล้วเมื่อกี้ ดีนะยิงสกัดทัน โอเค มีสมุนไพรตรงนี้ โอเค ผสมยา จัดไป มีใครเข้ามาอีกไหม โอ้ยจะ ไอเด็กมาหัวเราะ หัดหัวกู โอ้ที่นี่จะถล่มเหรอ เดี๋ยว โอเค โอ้โอ้ย ไปด้วยโอ้โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่แน่ระเบิด ยิงนัดหนึ่งพอดี โดนอีกตัวไหมวะไม่โดนหรอ อ๋อตายพอดี <laughs> เกือบไปแล้วกู <laughs> ดีนะไอ้ระเบิดที่มันโดนเป็น AOE effect ก็เลย เจ็บหมดฮะโอเค โอเคกระสุนลูกซอง โอ้โห ได้กระสุนเยอะมากตอนนี้ แสดงว่าตรงนี้ final แล้ว โอเค ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเก็บแล้วโอเคไป เดินไปต่อเดินไปต่อ ที่นี่เหมือนจะถล่มเลย โอ้โห โอเคเผาเผา เผาเผาเผา มันชะงักมันชะงัก โอเคตายไหมตายโอเค โอเคตายนะโอเคไป ไปต่อไปต่อ ลูกซองกระสุนเราเยอะมากตอนนี้ <laughs> ชิลอยู่ไม่ได้ หนักหนาอะไรมากโอเคอู้มีระเบิดวางของดี โอเค โอเคเอาระเบิดวางไว้นี่โอเค โอเค เดี๋ยว เราต้องอย่างนี้สิ โอเคประมาณนี้แหละ เผื่อไว้เปิดวางได้ใช้เนี่ย โอเค โอเค โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหไปใช้กระสุน <laughs> enchant โอเค เก็บกระสุนลูกซองโอเค ดอกกระสุนลูกซองเยอะมาก โอ้ยเชฟเด็กหัวเราะ นี่แน่ลูกซองนัดเดียว <laughs> รู้เรื่อง โอเคมีตัวหนึ่ง มา โอเคมีไหม โอ้โหมีตัว โอเคโอเคโอ้โหเดินถอยเดินถอย เดินถอยโอเค นี่แน่ระเบิดใส่หนึ่งนัด <laughs> ลูกๆคุ้มไหมไม่รู้ระเบิดไปก่อน โอเค โอ้โห เดี๋ยว จะถอยตั้งหลักก่อน นี่แน่ กระสุนเยอะกระสุนเยอะชิว โอเคไปไปต่อไปต่อ ศัตรูมีทั่วทุกหัวมุมต้องระวังให้ดีดีที่สุดโอเคไป โอเคบันไดขึ้นนะ อ๋อโอ้โหบันไดขึ้นแต่ว่าโดด ตัดขาดลงมาต้องลงมาข้างล่างโอเค โอเค โอ้โหที่ไหนเนี่ย ทำไมลานมันกว้างขนาดนี้ โอ้โหยิงปืนปุ๊บอะไรวะโอ้โห โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยสองตัวเวน เดี๋ยวโอ้โอ้ยเดี๋ยว สองตัวสองตัวเดี๋ยว นี่แน่โอ้ยใช้ระเบิดไนโตรเจนโอ้ย โอเค โอเค โอเคโอ้โหมันอ้วกใส่โอ้ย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  โอ้เดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน โอเค โอเค เติมกระสุนให้พร้อมเดี๋ยว นี่แน่ โอเคมีไหมมีไหม โอ้โห โดนเต็มไม้ไปเลย ตายไหม เอ้า ตายหมดเลยเหรอ โอ้นี่โดนกระสุนไนโตรเจน <laughs> ไม่กี่ลูกกับลูกซองใหญ่ๆแป๊บเดียวตายเลย <laughs> โอ้พวกแกนี่มัน อ่อนแอจริงๆ แต่เราปากดีไปกันแล้วเจอเขา <laughs> ถึงเวลาเมื่อกี้ก็หนีป่าล่าไปโอเค เติมแต่ดูซิเช็คของก่อนเผื่อมีของให้เติมเพิ่มเติม ใช้คุ้มครับใช้คุ้มแถวนี้มีของเติม สุนเราเยอะอยู่แล้วสบายสบาย พอกระสุนเราเยอะแล้วความอุ่นใจเรามันเพิ่ม ลุยกันมาได้อย่างชิลเลย โอเค แต่ถ้าใช้พร่ำเพรื่อนี่ก็ <laughs> อะไรว่าไงอะถ้าใช้ยิงไม่โดนอะไรเงี้ยจบเพลแล้วมีเยอะแค่ไหนก็ไม่พอ เก็บไปขึ้นข้างบนไป ว่าจะปลอดภัยนะ เหมือนเกลือนี่น่ากลัวใช้ได้อะไรนะเนี่ย แถมมันเป็นที่ที่เขาเรียกว่าอะไรที่ที่มีการทดลองอยู่ ไม่รู้ใครมาทดลองอะไรตรงนี้นะแต่รู้แค่ว่าลูคัสน่าจะ คอยเก็บรายงานส่งไปให้ ไอ้ third party สักคนหนึ่ง โอเค แทรกตัวเข้าไป คลาดเข้าไป โอเค สุดปืนกลยาอะไร เมื่อกี้เราเก็บอะไรมานะ <laughs> ดูไม่ทันแต่ช่างมันเถอะโอเคเดี๋ยวถึงตรงนี้เราอาจจะขออนุญาต อ๋อโอเคเดี๋ยวขออนุญาต save นะครับเพื่อการตายเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเจออะไรนะครับขออนุญาต save นะครับไปโอเคพอเรา save เสร็จแล้วไปลุยกันต่อนะครับผม ตรงนี้มีไม้กั้น เปิดประตูออกไป ตรงกันโผล่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ไอตรงที่เราแยกกับมิยาใช่ไหมใช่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 ตรงนั้นแหละ มีรถเข็น โอเคกลับมาตรงบ้านอุ้ยนี่ไง บ้านของแขก
It's not here. It's gone. It's gone!
อ๋อฮะอ๋อนี่ตอนที่ <laughs> ไอเมียหล่นครับว่าแบบ ทางออกมันไม่มีเฉยเลยอะไร ตรงนี้ล็อกโอเค โอเคตรงนี้มีอะไรให้อ่านขออนุญาตโอ้โห E001 ก็ E001 คือเอเวอรีนเนี่ยแต่แบบเฮ้ยอีแก่นี่ ชัดแหละ คุณย่า <laughs> ไอที่มันชอบแบบแวบไปมาตั้งนานคุณย่าเป็นเอเวอรีนมาตลอดใช่ไหม <laughs> ยังไงนี่ อย่างนี้ก็เข้าเขาที่เขาบอกว่าเอ้า ที่ว่าเหมือนที่ลูคัสมาส่งรายงานไปว่าแบบไอ้เนี่ย เหมือนเอเวอร์ลินแบบใน3 ปีที่ผ่านมาเหมือนร่างกายแก่เร็วกูดีไงฉากเราโดน ผลักนะ <laughs> โดนเมียผลัก ทะเลาะกันนิดหน่อย ไม่นี่แหละโอ้โห เอเวอร์ลิน คุยได้ไหม โอ้โห
This is your fault.
เอ้ากูทำ อะไรผิด
Why am I seeing this?
ทำไมกูไปทำอะไรผิดกูไม่ได้ทำอะไรมึงเลยนะ นั่นเมียกูนะ <laughs> มึงก็แค่อยากได้พ่อแม่ใช่ไหมแล้วมึงมาเล่นกับพี่กูเฉยอะไรวะเด็กเวียน โดนแน่มึงโดนแน่ มึงโดนแน่โดนแน่โอ้โหไม่ได้โอ้ยเชี่ยโอ้ตกใจ
It's okay. It's okay.
โอ้โห
It's me.
ก็รู้เมีย ไอฉากนี้ที่เราโดน
I know you didn't.
<laughs> ตัดมือดีกว่า
Kill him, Mommy.
ชัดเลยคนสั่งก็คือ เด็กเวรนี่ สั่งจากระยะไกล โอ้ย
Does it want to be my daddy? Then he can die.
เอาอีห่า มึงไม่เคยมาขอกู ให้เป็นพ่อนะ
Now it's Mommy's turn to kill you.
ฮะอะไรวะเดี๋ยว แม่จะมาฆ่ากูอะไรวะ มึงไม่เคยมาขอกูให้เป็นพ่อคนเลยนะกู อยู่ดีๆมึงเป็นเลือกกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหเวนเอ้ย สวยแล้วไงมึง ว่าเกิดเรื่องแน่ป่ะว่ามาเตรียมตัวให้พร้อมเลย เกรงตัวให้พร้อมเด็กนี่มันเล่นรู้เด็กนี่มันเล่นเราแหละ แต่ว่าเราติดเชื้อโมนะเนี่ยไม่งั้นเราไม่เห็นภาพหลอนได้ขนาดนี้หรอกใช่ไหม ไอ้เหี้ยหรือว่าเด็กมันเข้าแทรกแซงได้ไหมเราไม่ติดเชื้อวะไม่รู้ต้องรอดูกันไป เราจะติดเชื้อมาแต่แรกก็ได้ อ้าย
<laughs>
โอ้ยเชี่ยเด็กมันหัวเราะ ไอ้ห่าเฮ้ย อุ้ย
You're gonna be one of us. And then maybe you'll play nicely.
อะไรวะไม่เล่นกับมึงหรอก
I'm not playing.
มีกูมียา
No! Get that away from me!
โอ้โอ้ โอ้ยนี่แน่ทิป เผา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 เอาไม่เป็นไรเลย
It's up to me.
โอ้โห โดนเผาไม่เป็นไรเลย ไปเลย หาตัวเด็กก่อนโอ้โหตุ๊กตาตัวเบลอเลย <laughs> เริ่มหลอนเริ่มหลอนแล้ว โอ้ยเริ่มหลอนแล้ว แล้วเด็กอยู่ไหน โอ้ โอ้ โอ้โหภาพหลอนภาพหลอนเริ่มแรงขึ้น โอเคไปลุยต่อลุยต่อ อ๋อเอเวอร์ลินมึงอยู่นี่ใช่ไหม โอ้โห ประตูล็อกว่าจะแอบย่องข้างหลังไป ฉีดยาใส่มันหน่อยอ่ะมาพุ่งมาตรงๆเลย โอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้เดี๋ยวพยายามเข้าไป มันพยายามจะสกัดไม่ให้เราฉีดยาโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวดีนะหิวทัน โอเค โอ้โหต้องบล็อกไว้ต้องบล็อกไว้ ดูจังหวะดีๆดูจังหวะดีๆ โอ้ โอ้โอ้ เอ้ย โอเค โอ้ยมึงต้องโดนอีเด็กเวน อีเด็กฉีดเข้าไป นี่แน่หนึ่งจึก ฉีดเข้าไปครับ โอเค เราเลิกหลอนแล้วใช่ไหม นี่ไงภาพความจริง ย่า อยู่กับเรามาตลอด มึงนี่เอง กูไม่ได้เกลียดมึงแต่มึงบังคับกู เข้าใจเปล่า โอเคลาก่อนนะเจ๊ไปดิโอ้ยชิหายอะไรวะ โอ้โอ้ นี่คือผลข้างเคียงสินะแกจะตายใช่ไหม โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ มันโอ้โหมันโอ้มันแค้นกูแล้ว ชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้ย ติดปะทะกับเองใช่ไหม โอเค โอเค โอเคอะไรวะเนี่ยโอ้โห เวนหน้ายักษ์โอ้ยยิงมันยิงมัน โอเคโอเค ยิงมันยิงมันยิงมันต่อไปโอ้โอ้โหมันฟาดมันโอ้ยเดี๋ยวอะไรวะ โอ้โอ้ยบ้านถล่มเหรอ โอ้ยโอ้โหโอ้ยอะไรโอ้โห เวนเอ้ย โอ้นี่เราโอ้โห เอากระสุนเอ็นฮานยิงไปเลยแป๊บๆเกิด cutscene นี้เลย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมีฮอมาช่วยแล้วโอ้ยดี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  ก็กำลังเสริมมาแล้ว ใช่ไหมโอ้แต่ว่าอีเอเวอลินกลายร่าง เป็นตัวเบิ่มๆแล้ว อาย โอ้ยยังไงนี่แน่นี่แน่ยิงมัน โอ้โหแต่เราขาเราหักเหรอทำไมเราไม่ขยับไม่ได้ โอ้เดี๋ยวบล็อกก่อนโอ้โหเราโอ้โหขยับไม่ได้สงสัยน่าจะขาหักอยู่ โอเคโอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โดนกระสุน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเวนโอ้ยโดนแทงขาโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโดนยกขาลอยโอ้ยโอ้ยยังไงนี่ยังไงยังไงนี่แน่โอ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยว เออ ไม่อยากไปครอบครัวมึงเวน เอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงมาแล้วโอ้ยโอ้โหลงโอ้โหลงพื้นเขาเจ็บ เชี่ยอีธานมึงอึดมากเลยนะสำหรับคนธรรมดาที่ต้องมาเจออะไรอย่างงี้เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยอะไรปืนเหรอปืนเหรอโอ้โอ้ โอ้อะไรมีคนติดต่อมา ฮะใช้มันเออรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวนะปืนใหม่เหรอโอเคเอาเบอร์01โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยคานไปเก็บ เออเฮ้ยเอาเบอร์01ปืนมันมีอะไร
Playtime's over.
นี่แน่ยิงหนึ่งทียิงหนึ่งทียิงหนึ่งที ยิงหนึ่งที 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 ยิงหนึ่งทียังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ โอ้อะไรโอ้มันเป็นปืนกระสุนพิเศษเหรอ โอ้โหโอเคยิงจน น้องเป็นปูนเลย <laughs> โอเค ตายใช่ไหมเป็นหินปูนนี้น่าจะตายแล้วแหละ เพราะว่าในบันทึกบอกว่า ถ้าโดนในเนี่ย E-Netrotoxin ไปมันจะกลายเป็นแคลเซียม กลายสภาพเป็นแคลเซียมอย่างนี้แหละ ตายแล้วกลายเป็นแคลเซียมเป็นหินปูน เรียบร้อย เรารอดแล้วใช่ไหม <laughs> รอดแล้วเนาะ <laughs> โอเคมีฮอมารับเราแล้วสภาพกูปางตายมาก โอเคฮอมารับแล้วดีใจดีใจ ไม่รู้ว่าเราติดต่อไปให้เขามารับหรือว่าเขาตั้งใจมาแถวนี้อยู่แล้ว โอเคมีคนลงมา โอเค ทหารมาเคลียร์พื้นที่แล้ว ไหนทัก ไหนใครเอ่ยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ โอเคโอ้ถอดหน้ากากมาใครเอ่ย ใครวะ
I'm Redfield.
ฮะเลดฟิลไอ้คริส เหรอ
Glad we found you.
โอ้ดีใจที่เจอโอ้หน้าเปลี่ยนไปเยอะนะ
The fuck took you guys so long?
ใช้เวลานานจังกว่าพวกแกจะมาเนี่ยโอ้ โหนี่ครับหลังจบเหตุการณ์นี้ ส <laughs> ภาพบ้านเบเกอร์ไม่เหลือเลยเละ ขึ้นหอนะอีธาน
Ethan?
โอ้เมียรอดเย
Mia,
้ เมียจ๋าเมียรอดแล้วเหรอ จ๊ะ
you made it.
เราทำได้แล้วนะจ๊ะ
I'm glad.
โอ้ดีใจจุงเบย
Did I?
เรารอดแล้ว เธอยังเป็นคำงงกันเลย โอเคครับบินฮอไปต่อ อือฮะ โอ้โห นี่ครับ louisiana
They say that when one door closes, another opens.
อ่าฮะ
Well,
ประตู
a door closed tonight.
เนี่ยประตูหนึ่งปิดไปประตูต่อไปจะเปิดออก <laughs> ช
And what a long night it was.
อบจัง
But not just for me. Mia and I weren't the only victims here.
โอเคเราเป็นแค่เหยื่อ
So were the Bakers.
เบเกอร์ก็ ด้วย
It was that thing, Eveline, who made them that way.
ใช่ตามนั้นแหละเอเวอร์ลิน <laughs> โอ้โหนี่อะไรอัมเบร่าคอปอ๋อ
But now Eveline's dead.
เดี๋ยวอัมเบร่านี้คนดีใช่ไหม
And these guys are here to clean up the mess.
<laughs> ได้ข่าวว่าเขากำลัง rebrand ตัวเองก็เลย มาทำอย่างนี้เหรอ
I had just come to terms with losing Mia.
อ่า ต่อ
But now she's back and wants to start over. Put all this behind us.
อ่าฮะ
Maybe this is where the next door opens.
โอเค แต่เราก็ขึ้นฮอรอดไปอย่างปลอดภัยนะครับผม สรุปแล้วพี่คริสเราทำงานให้ Umbrella แล้วเนี่ย <laughs> แต่อันนี้เหมือนเขาจะบอกว่าเป็น Blue Umbrella ซึ่งเป็น Umbrella ที่ rebrand อีกทีนะ นี่อะไร มีอะไรเพิ่มเติมหรอ แต่ตามดูต่อไปนะครับ ยังไม่จบ อ๋อ อ๋อ เป็น end credit โอเค ตกใจด้วยว่าอะไร ดูกันไปก่อนนะครับ อะไรเนี่ย อ๋อ โอเค end credit แล้ว โอเค ถือว่าจบไปแล้วนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องหลักของ Resident Evil 7 นะครับผม โอเค ยังไงก็นะครับผม เย้ วู้ฮู้ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่แล้วกัน เอาใหม่แล้วกัน เมื่อกี้ถือว่าพูด แพร่มๆไปแล้วกัน โอเค ก็จบไปแล้วครับกับ Resident Evil 7 นะครับผม เย้ วู้ฮู้ เนี่ยครับ พอขึ้นภาคนี้มานี่คือเขากลับไปแบบโหมดสยองขวัญสมัยภาคแรกครับ มันเลยคนอาจจะงงนิดนึง <laughs> โดยเฉพาะตอนนี้ถ้าใครดูใครทันตอนดู trailer มันมาแรกๆนะฮะ ที่ว่าเป็นตัวอย่างเกม เป็นห้องครัวเงี้ย มันไม่บอกว่าเกมอะไรนะ จนกระทั่งมันมาเฉลยว่าเป็น Resident Evil คนแบบโห มันจะกลับไปสยองแบบนี้เลย <laughs> แต่นี่สยองแบบเหมือนหนัง slasher <laughs> แต่ว่าถือว่าสนุกนะครับ มันให้รสชาติที่แบบว่า มันลุ้นและตื่นเต้นตลอดเวลา <laughs> ถึงแม้ว่าอาวุธเราจะไม่ได้บู๊ล้างผลาญมาก แต่ว่าเราก็ต้องสู้แบบระวังตัวเองฮะ เป็นการเอาตัวรอดแบบนึงเลย ก็ถือว่ายังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับผม ที่ดูมาตรงนี้ <laughs> โอ้โห ต้องอดทนมากที่มาดูถึงตรงนี้นะครับผม ยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันมาได้เยอะๆเลยนะครับผม จะเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมเลยนะครับ <laughs> ทุกการไลค์ทุกการสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นการติดตามใดๆก็ตามนะครับผม แต่เนี่ยครับเนื้อเรื่องโดยสรุปคร่าวๆคือต้นเหตุทั้งหมดที่ครอบครัวเบเกอร์เจอมาก็คือเอเวอร์ลินฮะ ซึ่งเป็นงานทดลองที่เกิดจาก เข้าใจว่าเป็นโปรเจกต์ที่ต้องการจะสร้างขึ้นเพื่อเป็นอาวุธชีวภาพแบบที่ไม่ต้องเกิดสงคราม ใช้วิธีเข้ายึดโดยละม่อมเลย <laughs> เปลี่ยนศัตรูให้เป็นฝั่งเดียวกันเลยครับ แล้วดูจากผลงานที่มันทำเนี่ยถือว่ามันประสบความสำเร็จนะ ถึงแม้ว่าการใช้เด็กเป็นจุดในการยึดครองเนี่ย มันจะยากตรงที่ในการควบคุมให้มันเป็นแบบว่าเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการนะฮะ เพราะว่าเด็กทำตามใจตัวเอง ซึ่งก็คือต้องการความรักจากพ่อแม่อะไรอย่างงี้ <laughs> โอเค ประมาณนี้ เลยเป็นเหตุให้เกิดเรื่องวุ่นวายขนาดนี้นะครับ โอเค เนี่ยฮะภาพทดลอง เพราะความจริงตามสถานการณ์คือเอเวอร์ลินแค่อยากมีพ่อแม่อะไรอย่างงี้ ตามนิสัยเด็ก <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น เนี่ยครับความใบปวงเกิดจากความพยายามของมนุษย์เราที่จะ อะไรนะความพยายามที่จะ ชนะสงครามด้วยการใช้วิธีต่างๆนะฮะซึ่งเราก็ถือการใช้อาวุธชีวภาพซึ่งแต่คอนเซปต์อาวุธชีวภาพนี้มันน่ากลัวกว่าแบบที่เป็นอาวุธร้ายแรงที่ทำลายล้างอย่างเดียวคือมันเป็นการทำให้คนยอมจำนนโดยละม่อม <laughs> เราไม่รู้ว่า แบบวันดีคืนดีเราเดินเดินอยู่ปกติเราเจอคนทั่วไปอะไรเงี้ยบางที เราอยู่ดีตุ้มเราโดนควบคุมโดยอาวุธชีวภาพสักอย่างหนึ่งเข้าไป <laughs> ประมาณนี้ถือว่ามันเป็นโปรเจกต์หนึ่งแต่เราไม่รู้ว่าองค์กรที่ทำเนี่ยเป็นองค์กรไหนนะฮะแต่ว่ารู้แค่ว่า Umbrella ที่เป็นโลโก้สีฟ้าเนี่ยเขาเข้ามา ช่วยเหลือเราตรงนี้ซึ่งถ้าดูจากเท่าที่เข้าใจไปหาข้อมูลมาคือมันเป็น Umbrella ที่แบบว่า rebrand ตัวเองจากเหตุการณ์ Raccoon City เพื่อที่จะแบบว่า เรียกว่าทำให้บริษัทกลับมามีบทบาทใน <laughs> สังคมได้อีกครั้ง จากสิ่งที่เขาทำพลาดลงไปในระดับที่แบบหายนะระดับโลกนี้ ซึ่ง ก็คือผลพวงจากภาคนี้ก็คือเกิดเป็นผลพวงจากการก่อการร้ายทางชีวภาพที่เกิดขึ้นหลัง Raccoon Incident อยู่ดีครับแต่ว่าทีนี้ก็ต้องไปดูจุดเชื่อมโยงว่าไอตัวเอเวอร์ลินเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ เชื่อมต่อมาจากตัว ไอ Umbrella โดยตรงไหมหรือว่าจริงๆเราเป็นแค่ โปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่เกิดขึ้นโดยคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องการจะ <laughs> ยึดครองโลกนี้เฉยๆ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับก็ เดี๋ยวไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีอะไรให้ดูเพิ่มเติมไหมครับเดี๋ยวขอตัด ปิดเอ็กเคดีไปก่อนนะครับผมไป <laughs> นี่โดยสรุปของผมนะฮะ <laughs> เล่นไป7ชั่วโมงกับโหมด normal ครับถ้าเล่น hard มันจะเจอศัตรูที่มันเกินสคริปต์นะฮะคือเจอก่อนที่เราจะควรจะเจอครับแถมไอ้แจ็คเบเกอร์ก็ ที่เรามารู้ว่าไม่ตายเนี่ย ก็เป็นตอนนี้ฮะตอนที่เราอยู่เจอที่ห้องน้ำใช่แต่ว่าถ้าเป็นแต่ถ้าเล่นเป็นแบบแม่เท้าเนี่ยมันจะเดินเพ่นพ่านตลอดเวลาเลย <laughs> ซึ่งมันจะยากเกินไปโอเคประมาณนี้ครับไป คาดว่าเดี๋ยวต่อไปอาจจะเล่นส่วน DLC นะครับเดี๋ยวให้ดู DLC ก่อน Extra Contact อ่ะมันจะมีนี่ Not a Hero End of Zoe End of Zoe แล้วก็ Banned Footage ใช่ไหมเออ Banned Footage อ่ะ Banned Footage ใช่ โอเคในส่วนของ Nightmare ไม่ใช่ไม่ใช่ Nightmare ดิไอ้ Daughter เออเนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ครอบครัวแจ็คเบเกอร์โดนไอ้ครอบครัวเบเกอร์โดนควบคุมนะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวจะไล่ทำ DLC ไปนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็กับผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย ถือว่าเล่นจบตัวเกมหลักไปแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ไปลุยในเรื่องส่วนเสริมที่เหลือนะครับผม